ครับวันนี้ลองมาดู Vigo รถเดิมๆเลยนะครับคันนี้รถเดิมๆนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอันนี้ ก็ทำการ remap อย่างเดียวเป็นรถสเต็ปเดิมใช้งานทุกวันนะครับ ขอดูไมค์ ไมค์วิ่ง โอ ดี โอ วิ่งแสนสองนะฮะอ่าแสนสองนะครับเครื่องก็ยัง สภาพโอเคอยู่ ลงเร่งอะไรก็คือเป็นเป็นแบบรถเดิมอ่ะอ่าก็คือ ไม่ได้มีความผิดปกติจากรถเดิมนะครับคราวนี้เราก็ทำการปรับจูนนะฮะได้สามสิบห้าแรงม้านะครับแต่แรงบิดนะครับชันๆเลยนะฮะแรงบิดนี่กราฟนี่ยกแบบ ช่วงต้นเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูการขับขี่นะครับขับช้าๆกัน อันนี้ไหลๆคันเร่งแบบ เหยียบ เบาๆนะฮะเดี๋ยววันหลังผมจะเอาตัว ดึงข้อมูลนะครับเป็นจอกราฟิก ตั้งให้ดูนะครับว่าเปอร์เซ็นต์คันเร่งกับรอบนะครับ ให้ดูนะครับกำลังทำอยู่นะฮะอ่าจะได้เห็นสรีระการขับขี่การเหยียบลงไปนะครับว่าเท่าไหร่นะฮะ อ่าเพราะบางทีเราถ่ายเนี่ยมันไม่เห็นเท้าเราขับนะอันนี้ก็จะเห็นเลยเป็นเกจวัดนะฮะว่า เท้าเราเนี่ยเหยียบไปประมาณไหนนะครับอ่าแล้วเราใช้คันเร่งขนาดไหนในการแซงนะครับอ่าอันนี้เหยียบวางเท้าเฉย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่มีกระตุกนะครับคือ remap ร้านเราเนี่ยจะไม่มีคำว่ากระตุกเลยนะครับอ่าจะไม่มีกระตุกแบบ อ่ากระชากนะฮะไม่มีนะฮะ อ่าเรา คือถ้าทำมาแล้วกระตุกกระชากเราก็แก้ได้นะครับอ่าหรือว่า อ่า รถเดิมรถรถซิ่งเนี่ยจริงๆมันก็ถ้าจูนน่ะจริงๆแล้วถ้า มันมีความ smooth มันก็จะไม่มีคำว่ากระชากนะอ่านอกจากคลัตช์แข็งมากๆจะจัดอ่ะพอปล่อยแล้วมันก็แบบตึกตึกอ่ะนะอันนั้นก็คือเป็นเรื่องของคลัตช์นะฮะแต่เรามาทำความความเข้าใจว่ามันคำว่ากระชากของผมเนี่ยคือเป็นรถเดิมแต่กระชากด้วยที่ว่าเครื่องมันกระชากเองมันไม่ใช่ว่าคลัตช์แข็งนะฮะอ่าอย่างเงี้ยคลัตช์เดิมอะไรเดิม ขับอย่างเงี้ยไม่มีการกระชากนะฮะ อ่าไปเรื่อยๆนะครับ เกียร์ห้านะครับ โอเคจอดไฟแดงก่อนนะครับอันนี้ ขับช่วงต้นให้ดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นเหมือนรถเดิมๆเลยนะครับร้านเราเน้นทำรถแบบ เอ่อ รูปลักษณ์ภายนอกเดิมถึงแม้จะแต่งแต่ก็คือเครื่องยนต์น่ะ เดิมนะครับแล้วก็เราก็เอ่อไม่เน้นรถที่ทำแล้วแบบ เอ่อจูนไปแล้วมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะฮะคือเน้นทุกอย่างมันจะต้องแบบ อยู่ได้นะฮะการปรับแต่งเนี่ยทุกอย่างก็จะต้องเหมือนกับไม่มีผลกระทบด้วยนะฮะมันก็จะใช้งานได้จริงนะครับ นี่นะครับ เราเริ่มเหยียบแล้วนะฮะ นี่เหยียบปุ๊บหน่อยหนึ่งก็ดึงเลยนะครับ กำลังอ่ะอยู่ในขาแล้วนะฮะ อยู่ในเท้าแล้วนะครับ พร้อมพร้อมพุ่งนะครับ ไม่มีควันด้วยนะ สเต็ปนี้ไม่มีควันนะครับ นี่ครับกำลังกำลังแบบว่าพร้อมพร้อมที่จะแซงได้ทุกเมื่อนะครับ เนี่ยเครื่องมันเริ่มตอบโต้ประมาณ สองพัน สองพัน เนี่ยเริ่มมีการตอบโต้ของเครื่องแล้วนะ <coughs> พอเหยียบเข้าไปเนี่ยรู้เลยว่าถ้ารถขับมาแล้วมาจูนนี่เราเนี่ยเหยียบปุ๊บจะรู้เลยว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันเริ่มดึง ผมจะเน้นช่วง ช่วง สองพัน เลยนะ พันแปด เนี่ยเริ่มเนี่ยนะนะลอยแล้วนะฮะ ดึงนะอันนี้เหยียบเบาๆเลยนะ เกียร์สี่ด้วยไม่ได้เชนด้วยนะฮะ อ่า คือเราเน้นแบบ การตอบโต้ของคันเร่งที่ว่าช่วงต้นๆนะครับ แล้วก็ไม่เน้นมีควันนะครับ ก็คือให้มันใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเจอดงเจอด่านแล้วเสียค่าปงค่าปรับนะ ฟรีได้ด้วยอะ รอฟรีได้ด้วยนะครับ อ่า แต่รถคันนี้ยางสั่นนะครับ นี่ปลายปิวเลยนะฮะ คันเร่งแป๊บเดียวร้อยนะ คันเร่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ย นี่นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ไม่มีควันด้วยนะครับ โอ้โห ไปลอยเลยนะฮะ โอ้โห ดึง นี่ผมแตะเบาๆนะ ถ้าดูจากคันเร่งเนี่ย แตะนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง โอ้โห อย่างนี้แบบบอกได้เลยว่าขับ ดีกว่าเดิมเยอะนะฮะ อันนี้ยังไม่ลงเกียร์ห้า ลงเกียร์ห้านี่ไหลยาวๆนะฮะ เดี๋ยวดูตอนเกียร์ห้ากันนะฮะ แซงไม่ต้อง ไม่ต้องเชนด้วยนะครับ ถ้ารถที่ไม่มีกำลังเนี่ยแซงมันจะต้องเชนเยอะนะครับ เชนเกียร์ลงมามันก็จะทำให้ดึงรอบนะครับ การเชนเกียร์ลงมาเนี่ยบางทีมันรอบมันพื้นขึ้นไปอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่ารถไม่ไป คือพูดง่ายๆไม่มี speed มีแต่รอบนะฮะ บางครั้งรถที่มีกำลังก็ไม่ต้องเชนเกียร์เยอะแยะนะฮะ <coughs> อ่า เดี๋ยว ลองดูเกียร์ห้าไหลๆกันนะฮะ อันนี้ไฟเขียวแล้ว นี่นะครับ ขับเนี่ยสเต็ปประมาณเนี้ย โอเคแล้วนะครับ หลายๆคันนะ มาปรึกษาผมว่าพี่รถทำมาแล้วออกทะเลนะครับ รถเคยแฟดจากร้านไปเดิมๆดีๆ พอไปเปลี่ยนท่ออินเตอร์เปลี่ยนอะไรยังไง ไปเลยนะฮะ ไปเลยจากรถขับดีๆเนี่ยไปเลยนะฮะ เหยียบไม่มาตื้อช่วงต้นไม่ตอบโต้นะครับ อาการออกมาหลายอย่างเลยนะฮะ คือต้องแนะนำว่าถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนอินเตอร์เนี่ย เปลี่ยนอินเตอร์เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ คืออินเตอร์ระบายความร้อนดี มันทำให้อากาศเย็น มันเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าไซส์ขนาด ต้องเข้าใจก่อนว่าเทอร์โบมันลูกแค่เนี้ย แล้วกำลังเครื่องอ่ะมันมันก็มากกว่าเดิมไม่ได้เยอะ มันไม่มีแรงที่จะไปปั่นเทอร์โบให้มันหมุนนะครับ แล้วเพื่อให้อัดอากาศให้มันเต็มท่ออินเตอร์นะฮะ การเปลี่ยนท่ออินเตอร์ใหญ่เนี่ย บางคนนึกว่าดี เปลี่ยนอินเตอร์ใหญ่นึกว่าดี มันดีจริงนะครับ แต่มันมีข้อเสีย เพราะว่า อ่ามันลักษณะเราเปรียบเทียบเหมือนกับว่า เราดูดกาแฟเนี่ย เราใช้หลอดเล็กนะครับ ลองดูดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นปกติใช่ไหมแต่เราลองใช้หลอดชานมไข่มุกเนี้ยเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วดูด เราจะรู้สึกเลยน้ำมันมันไม่ค่อยขึ้นนะมันมันจะแบบใช้แรงเยอะมากเนี่ยแหละมันเหมือนการเปลี่ยนอินเตอร์เลยนะฮะแต่พอขึ้นมาแล้วขึ้นเป็นลูกเลยนะฮะนึกออกไหมฮะพอเราขึ้นมาได้ปริมาณอ่า อากาศเหมือนกันผ่านอินเตอร์ใหญ่มันได้ปริมาณก็จริง แต่ว่าช่วงต้นเนี่ยมันจะหายไปเลย เราคิดภาพหลอดชาไข่มุกกับไอเนี่ยแหละกับหลอดกาแฟปกติ เราลองไปทำดูแล้วเราจะรู้เลยว่าเปลี่ยนอินเตอร์แล้วอาการเครื่องมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ เปลี่ยนได้แต่อย่าให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับ จับมาวางเลยอินเตอร์เดิมหนึ่งฟุตหนาเท่าไหร่นะครับ อย่าให้มันใหญ่กว่าเดิมถึงสองเท่า ผมบอกได้เลยออกทะเลแน่นอนนะครับ แล้วพอไปถึงณจุดนั้นกว่าจะทำกลับ จะต้องเข็นกำลังเครื่องขึ้นไปพอเข็นมากมาเลยจุดที่ว่าจุดเขาเรียกว่าของกำลังเครื่องยนต์แล้วอ่ะมันเลยไปแล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้เค้นเครื่องพอเค้นเครื่องกินน้ำมัน อ่า ไปคราวนี้ลุกลามไปใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะอยากจะเปลี่ยนอินเตอร์ไปเปลี่ยนเลย แต่ว่าเปลี่ยนอย่าให้ใหญ่มาก สมมติเดิมมันแค่นี้ เราก็ให้มันยืดออกข้างหน่อย หรือให้หนาขึ้นนิดนึง แค่นี้พอแล้วนะฮะ อย่าโอเวอร์แบบเฮ้ยบางคนเห็นเฮ้ยราคาแม่งสี่พันเท่ากันเลย แต่อันนี้มันได้ใหญ่กว่า เอาอันใหญ่ๆไว้ก่อนเรียบร้อยนะฮะผลสุดท้ายรถคันที่เคยขับแบบแบบ feeling อย่างเงี้ย ไม่กลับมาแล้วนะฮะอ่ารถเคยขับแบบไหลแบบเนี่ย แต่คันเร่งเบาๆไหลใช้งานได้ ไม่มีคันนั้นแล้วนะครับ เป็นรถอีกคันหนึ่งซึ่ง character อะไรก็ไม่รู้นะฮะเหยียบแล้วไม่มาตื้อ กินน้ำมันแบบมามาเลยอาการข้างเคียงมาหมดเลยนะฮะเนี่ยนะครับมันเป็นอาการข้างเคียงนะครับ เวลาเปลี่ยนอินเตอร์หรือท่ออินเตอร์ใหญ่นะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยแซงแบบง่ายๆเลย สับห้านะไหล เนี่ยผมแตะคันเร่งห้าเปอร์เซ็นต์เองเนี่ยคันเร่งผมวางเท้าไว้เฉยๆเนี่ยรถไปปลิวเลยเนี่ย เนี่ยพร้อมแซงเนี่ยนะรถโอ้ไปเดินเดินไม่หยุดเลยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย feeling อย่างเงี้ยคือการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเราไปทำเยอะเนี่ยมันหลุดจากตรงนี้ไปมันไม่ใช่แล้วนะฮะผมบอกเลยมันไม่ใช่นะเอ่อทางร้านถึงไม่ค่อย จะสนับสนุนแบบว่า รถที่ไป <coughs> เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรเงี้ย บางทีบางคนมาถามเราเราก็เงียบๆไปไม่ไม่ค่อยตอบอะไรนะ เพราะว่า เราไม่อยากให้ลูกค้า รถอ่ะมันหลงทางนึกออกไหมฮะเราก็ไม่อยากยุให้ใส่นู่นใส่นี่ เพราะว่ามันบางครั้งเนี่ย มันเสียเงินไปแล้วมันก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมนึกออกไหมฮะ อ่า เราเลยจะ คือให้ทำเฉพาะที่สิ่งที่มันจำเป็นนะ อย่างมาที่ร้านเนี่ย ผมจะให้ลูกค้าทำอย่างแรกเลยนะ พี่จูนกล่องเดียวก่อน เปลี่ยนกรองอากาศเนี่ย สิ่งสำคัญนะทำไปเลยนะครับ จูนกล่องกรองอากาศแล้วก็ อ่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถน่ะ น้ำมันเครื่องอ่ะ ดีๆอ่ะ น้ำมันเกียร์ดี น้ำมันเครื่องดี มันทุกอย่างมันจะดีหมดเลย ผมบอกเลยนะว่า น้ำมันเครื่องเหมือนเลือดคนเรานะคือถ้าเลือดลมไม่ดีเนี่ยมันมันทุกอย่างเลือดนะ สมมุติว่าเลือดจางเลือดอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ร่างกายแบบอ่อนเพลียนะฮะ น้ำมันเครื่องงั้นถ้าน้ำมันเครื่องมันสกปรกมันไม่ดีเนี่ย เครื่องมันจะลื่นได้ไง ผมถามแค่นี้นะอ่า ถ้าเครื่องมันลื่นได้ไม่งั้นลองเอา น้ำมันเครื่องเก่าๆลองใส่ไป หรือเอาน้ำใส่เข้าไปมันมันลื่นไหมมันก็ไม่ลื่นนะฮะมันไปไม่ได้ก็พังนะฮะเพราะนั้นน้ำมันเครื่องสำคัญ เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องให้ดี น้ำมันเกียร์ เป่ากรองอากาศ ลมยางเนี่ยสำคัญนะฮะเติมลมให้มันถูกต้องนะฮะแล้วก็จูนปรับแต่งที่ว่าอยู่ในขอบเขตมันรถอ่ะมันจะ อยู่ประมาณเนี้ย นะครับ แล้วรถมันจะขับไม่หงุดหงิด แล้วก็น่าใช้งานเนี่ยเงี้ยแตะเบาๆเนี่ย เนี่ยผมขี่เกียร์สี่แตะเบาๆเนี่ยรถเนี่ย ผมว่า เรา ถ้าเราทำแบบว่าอย่างอื่นนะ สู้ว่าเราไปทำให้มันกำลังเครื่องอ่ะมันมันแน่นเหมือนเดิมไปฟิตเครื่อง overhaul เครื่องงั้นดีกว่า มันได้อะไรกลับมาเยอะแยะเลยนะฮะอ่ารถใช้งานไปแล้วไปฟิตเครื่องอ่ะเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบเนี่ยดีแน่นอนไม่มีผลเสียเลยมีแต่มีแต่ข้อดีนะฮะแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยพวงมาลัยสั่นเงี้ยโอเคต้องไปทำนะฮะอย่างขับเมื่อกี้พวงมาลัยสั่น เนี่ยอันนี้ไม่ดีแล้ว นะอันนั้นเริ่มแล้วนะ เนี่ยเราควรจะไปทำนะฮะ แต่อย่างไอเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่บางทีแล้ว เป <coughs> ลี่ยนได้แต่ลูกค้าต้อง ต้องรู้ด้วยว่า พอเปลี่ยนแล้วมันจะมีผลกระทบอะไรนะฮะอ่าทางร้านสังเกตมาที่ร้านจะไม่มีเทอร์โบวางเลยสักลูกนะฮะ เพราะอะไรเพราะว่าคือเรา ถ้าเราจะเอามาใส่จริง ๆ เนี่ย เราจะใส่เป็นรุ่นที่ว่ามันมันมันใส่แล้วมันจะไม่มีอาการแบบว่า การขับแบบว่าต้นๆหายไปเนี่ย เราจะทำให้ลูกค้านะฮะถ้ามันมีอาการที่ว่าใส่แล้วมันมีผลกระทบ แล้วมันจะต้องดันทุกอย่างขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนอันนี้เพิ่ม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 เราจะไม่ทำนะเราจะทำแค่นี้พอ นะเพราะว่า มองว่ามันเป็นการแบบว่าลามไปเรื่อยนะฮะอ่า ก็อย่างนั้นนะฮะ ลูกค้าถ้าลูกค้าอยากจะทำนะฮะ ให้มันแรงกว่าเดิมในพิกัดนี้ คือผมแนะนำนะเปลี่ยนเทอร์โบลูกไม่ต้องใหญ่มาก เปลี่ยนอินเตอร์ใหญ่ๆมากท่ออินเตอร์อย่าเอาใหญ่กว่าเดิมเอาเท่าเดิมก็ได้แต่แค่มันเป็นอลูมิเนียม เพราะถ้าใหญ่ปุ๊บมันจะเหมือนหลอดกาแฟทันทีเลยที่ผมบอกนะฮะอินเตอร์ก็ใหญ่ท่ออินเตอร์ก็ใหญ่เทอร์โบก็ใหญ่แม่งใหญ่หมดแต่เครื่องเล็กเท่าเดิม ผลสุดท้ายรถก็ขี่ต้นไม่มีอะไรเลยผลสุดท้ายบางคนเนี่ยมาลื้อกลับ ก็มีนะเนี่ย โทรเข้ามาปรึกษาจะมาลื้อกลับอะไรประมาณนี้นะฮะคือไปทำมาแล้ว แต่ก็บอกว่าอ่ะทีแรกผมเตือนแล้วไม่ฟังแล้วก็บอกว่าโอเคผมเชื่อพี่แล้วว่าทำแล้วมันเป็นอย่างนี้โอเคนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรนะฮะ คือ ถ้าใครอยากทำก็ ที่ผมบอกใส่ก็ใหญ่ๆมากนะครับก็ทำได้นะฮะแล้วก็มันก็จะแบบว่าไม่ต้องเปลืองอุปกรณ์แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะยังใช้งานได้เหมือนเดิมเนี่ยแต่แบบเนี้ย ผมบอกได้เลยรถเดิมๆทำที่ผมไปเนี้ยจบทุกคันนะครับ ไม่มีไฟโชว์ด้วยนะครับไม่มีผลกระทบอะไรรอบข้างทั้งนั้นนะครับอ่าวันนี้ปิดไลฟ์วีโก้แค่นี้นะฮะกับ อ่ารถเดิมๆนะครับเดี๋ยวมี คันอื่นอีกนะครับลองมาดูกันนะครับอ่าวันนี้ปิดไลฟ์แค่นี้ก่อน